สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบักอ้วนอีกเช่นเคย
ครับผม
วันนี้มีอะไรนำเสนอบักอ้วน
วันนี้สิพามาปลูกชะอม
นี่
สิพามาปลูกชะอม
นี่ อ้วนน้อย
ครับผมมีลูกชาย
อืม
พามาปลูกชะอม ชะอมบ่งามเนาะครับบ่งาม ถ้าเป็นผู้สาวก็ขี้ร้ายเนาะ
<laughs>
ถ้าเป็นผู้บ่าวก็สิซ้ำผมนี่แหละวะ <laughs> อันที่จะเอาไปปลูกนี่เตรียมแปลงไว้แล้ว
เตรียมแปลงไว้แล้ววะ
เตรียมแปลงไว้แล้ว
ผู้เฒ่าเฮ็ดไว้ทาแล้ว
ครับผมผมเป็นคนไถหยังเรียบร้อยผู้เฒ่าโกนหลุมใส่ฝุ่นหยังเรียบร้อย เฮาไปเบิ่งวิธีการปลูก
ไป
ครับผมเอาไปเบิ่งวิธีการปลูกกันเลย
ว่ามันเฮ็ดจังไดเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่แหละครับชะอม
ครับ
ปักช้ำเอาไว้
แม่น
นี่ละไปไปเบิ่งวิธีการปลูกกัน
แล้ววิธี การปลูกเนี่ย ผมจะให้ พ่อกับแม่ผม บรรยาย
อืม
เนาะ ประสบการณ์มากกว่าห้าสิบปี
ไปเบิ่งกันนี่แหละครับแปลง แปลงปลูกชะอมมาพบกับคุณพ่อสมหมายกับ
ปลูก
แม่แดงคือเก่า
ชะอมค่ะ
อืม
อ่ะ
นี่
ปลูกชะอม
ของ
นี่ครับลักษณะการขุดแปลงชะอม
ผู้ใดวะ
จับผมตรงไหน
อันนี้ก็ใช่
ปลูกผักชะอม
วิธีการขุดปูครับคุณพ่อก็แก้ไปถาเลย
นู่นนู่นนู่น เห็นไหม นี่
อยู่ยืนเป็นร้อยปีนู่นนั่นนี่
<laughs> กินจนชัวลูกชัวหลานตัว
มีพนักงานเก็บขยะเลยนะ
ตายไปมันก็ยังอยู่ดีนะ
พนักงานเก็บขยะน่ะ
<laughs> เอ็ดยอด
ออกได้ออกได้
เก็บออกเท่าไรบ่ได้เลยเก็บใส่
ห้ามล้นน่ะ
นี่นะ ขั้นตอนการปลูก
มีดมันปาดบ่เข้าเลยมีด <laughs> ที่ก็
ชี้เอา
มีด
มีดมันบ่คม
มีดมันคมโพด
ถ้าไม่เอาก็นั่งรอนั่งรอตรงนี้
อ่าพูด
เออ
ขุดไปเลย ตอนนี้มันแข็งเลยขุดบ่ค่อยได้ ขุดเป็นหลุมได้
ถึงน้ำแล้วมันก็ยุ่งไป
ถึกน้ำเละเลยนี่
อยากอยากให้อันนี้มันลงไปลึกๆจังหน่อย
อ่ะพออ่ะ อ่ะ
นี่แหละครับวิธีการปลูกขุดจังซี่แหละ
อืม
บ่ต้องลึกมาก
อ่า หน้าฝนมันมามันก็อันนี้
แล้วหน้าฝนมากก็สิซื่นมื่นคือเก่า
ครับ
เพราะว่าเราปักซ้ำไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
มันออกรากแล้ว
โอ้ยขุดบ่ได้ดอก จึก อีเล่สั่งแต่หมู่ว่านเอาผักชะอมมาให้เขาแหน่ยายเขาได้ยินแต่คนสาบ
สั่ง ผู้ใดเล่โชคเนี่ย
เออ
เอาบอกเราอยู่เด้ว่ามาเก็บเอารถ
อันยังว่าเขาบ่ฮู้เก็บนะ
นั่นแหละ
เรื่องของเรื่องก็สิบ่มาบ่ฮู้เก็บ
คนเอกคนเอกขยะมีอีกแล้วลูก
มันมื้อนี้เขาเอาผัวซื่อๆเด้
นะครับ คนเก็บถุง
อืม
เขาต้นนี้ก็ขุด
นั่นน่ะสองถุงลูกสองถุง
แต่งเบิด ถ้วยก็ตัด ทำอันนั้นถ้วยเบิด
เก่งมาก
แต่มองนี้มันต้องมีถุง
เด้อมันโดนพี่พี่พ่อเด้อ มามาหาลูกมานั่งกับลุงดีกว่านะ คุยกับพี่ข้าวไหม คุยกับพี่ข้าวไหม
คุยกับพี่ข้าวแล้ว
ปลูกง่ายๆ
ปลูกง่าย กินนาน
ขอให้แต่เกิดนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ให้แต่เกิด เกิดเมื่อล่ะล่ะเฮ็ดจังซี่
เกิดเบิดเฮ็ดจั่งซี้เกิดเบิด
มันเกิดเบิดทุกต้น
ให้แต่เก็บท่านนะนะเลยใบมันออกนี่
เกิดเบิดทุกต้น
หอน
หิวน้ำ
เนี่ยเสร็จสิ้นแล้ว
โอ้เก่งจังเลยลูก
แปลงชะอมแปลงใหม่
เก่งทำไมเก่ง
จบคลิป
ขาอ่อนเลย
ก็ได้เห็นแล้วเนาะครับเนาะได้เห็นแล้ว
วิธีการปลูกครับ
วิธีการปลูกตั้งแต่เพาะชำจนมาฮอดวิธีการปลูกเนาะถ้าผู้ใดติดตามคลิปก็สิเห็นอยู่เนาะอ่ามื้อนี้
เดี๋ยวจะแปะแปะคลิปอันก่อนให้เบิ่ง
อ่า
ปักชำแล้วก็มาปลูก
แม่นแม่นครับ เพราะว่ามันก็สิไปเรื่อยๆเนาะที่เฮาสิเฮ็ดแบบคลิปเทื่อเดียวให้มันจบมันก็เป็นไปได้ยากเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาเนาะ
ใช่
เอ่ออันนี้เราปลูกเสร็จแล้วแล้วแต่รดน้ำซื่อๆรดน้ำก็บ่ยากเอารดธรรมดา แต่บ่ต้องเบิ่งดอกครับเวลาการรดน้ำก็ธรรมดานี่แหละคือเฮารดต้นไม้ทั่วไป
เขาเบิ่งตอนสำเร็จผลเนาะตอนเก็บเก็บหน่วยเก็บผลเนาะ
อ่าแม่นครับเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพวกอันนี้ก่อนก็ได้นี่เนี่ยพวกนี้ปลูกไว้ปีสองปีเนาะ
เก็บตลอดตัว
ครับผม
นะ
แต่รุ่นรุ่นนี้รุ่นเนี่ยผมจะเฮ็ดแปลกๆแหน่จักหน่อย คือเราต้องมีการพัฒนาเนาะเฮ็ดจั่งใดมันสิได้ผลผลิตหลาย โดยที่ต้นมันเหมือนเดิม แต่ผลผลิตมันสิหลายกว่าเก่าเดี๋ยวค่อยติดตามว่าผมสิเฮ็ดวิธีการใด
โอเค
อ่ามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ
โอเคครับผม
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ